โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะทางหลักสูตรนะคะ GS UTCC นะคะบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะโดยอาจารย์เจนะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมานาปัจฉิมนันท์ค่ะวันนี้เราอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรบุรินทร์ศรีสมทวินนะคะเป็นรองคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยแล้วก็ยังเป็นผู้อำนวยการหลักสูตรภาษาจีนภาษาจีนเพื่ออาชีพใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเคค่ะหรือว่าเราเรียกว่าอาจารย์จเด็ดก็ได้นะคะสวัสดีค่ะค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหลักสูตรนะคะอยากจะให้อาจารย์เนี่ยเอ่อพูดคุยว่าหลักสูตรเนี้ยจริงๆแล้วเราต้องการที่จะเน้นเกี่ยวกับอะไรและใครที่สามารถที่จะเรียนได้บ้างคะ
ครับ หลักๆเลยนะครับคือหลักสูตรเราเนี่ยเป็นหลักสูตรเอ่อศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับอ่าเป็นการต่อยอดจากการเรียนระดับปริญญาตรีนะครับโดยเป็นหลักสูตรที่มีลักษณะเป็นสหวิทยาการแบบแบบบูรณาการศาสตร์เกี่ยวกับภาษาจีนนะครับเราก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับการสอนภาษาจีนเป็นหลักยกเว้นวิชาการแปลนะครับโดยอาจารย์เนี่ยนะครับก็จะบรรยายเป็นจีนเป็นหลักเลยนะครับเอ่อหลักสูตรก็จะเป็นการเน้นการเอ่อวิเคราะห์องค์ความรู้เกี่ยวกับภาษาและวัฒนธรรมจีนในภาพกว้างนะครับแล้วก็มาบูรณาการในการพัฒนาทักษะสื่อสารในการใช้ภาษาจีนขั้นสูงในสายงานอาชีพต่างๆนะครับทั้งพัฒนาทักษะพัฒนาทักษะฟังพูดอ่านเขียนแปลเกี่ยวกับเรื่องการเป็นครูเกี่ยวกับเรื่องการทำงานในสายอาชีพต่างๆเช่นท่องเที่ยวโรงแรมหรือว่าอุตสาหกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยเราจะเน้นให้การในการคิดวิเคราะห์ประยุกต์ในการวางแผนในการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เรามองว่าเราเวลาเราเจอการแก้ไขปัญหาในอนาคตว่าเกี่ยวกับปัญหาในการทำงานเราจะมีทักษะหรือมีมีองค์ความรู้หรือมีช่องทางในการอะไรที่จะไปแก้ไขแก้ไขปัญหาได้โดยที่ไม่ต้องมีอาจารย์มาเป็นผู้ผู้ชี้นำเราจะมีมีซอสหรือมีเว็บไซต์ต่างๆที่ที่จะแนะนำในการที่จะไปอ่านในเบื้องต้นนะครับในการเรียนเนี่ยจะจะพัฒนาทั้งเกี่ยวเกี่ยวกับภาษาจีนในสังคมไทยและในสังคมจีนรวมถึงนานาชาติด้วยนะครับ
อืม อืม อืม
เราก็ยังมีการนำศาสตร์อื่นๆนะครับมาประยุกต์เกี่ยวกับการจัดการหรือการสามารถปฏิบัติในองค์กรหรือหน่วยงานในระดับชาติและก็นานาชาติได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเหมือนกับวัตถุประสงค์ในการเรียนหรือว่าเป็นจุดเด่นของหลักสูตรคร่าวๆนะครับ
อืม อืมแสดงว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เรียนเรื่องของภาษาอย่างเดียวแต่ว่าเราเรียนเรื่องของการเอ่อเรียกว่าวัฒนธรรมเรื่องของการทำธุรกิจด้วยรวมไปถึงเรื่องของการที่เอาไปใช้ในอาชีพการงานประเภทต่างๆหรือใช้ในการวิเคราะห์การตัดสินใจต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมถ้าอย่างนั้น
เรียนรู้ว่าคนจีน
ค่ะ
ใช่
ถ้างั้นแปลว่าเรา เอ่อ แปลว่าคนที่มาเรียนเนี่ยจำเป็นต้องมีพื้นฐานภาษาจีนไหมคะ
เอ่อ จริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ เอ่อ เราบรรยายเป็นภาษาจีนแหละครับ แต่ว่า เอ่อ อยากให้มีพื้นฐานในพอที่จะฟัง ฟังได้ ฟังแล้วก็มาสื่อสารกันในคลาสเรียนได้ เพราะว่าเราสอนโดยการเหมือนกับว่า เอ่อ สื่อสารโดยการที่จะเป็นการอภิปรายร่วมกันระหว่างอาจารย์กับนักเรียนมากกว่านะครับผม แล้วส่วนเรื่องการเขียนเนี่ย ตอนเนี้ยแน่นอนว่าทุกคนมี มีข้อมูลเรื่องการเขียน ว่ากลัวเขียนตัวจีนไม่ได้ แต่ ณ ตอนนี้คือเทคโนโลยีมันไปไกลแล้วนะครับ เราใช้วิธีการพิมพ์ทั้งหมดเลย พิมพ์ในการเขียน
อืม
ดังนั้นเนี่ย เอ่อ โดยพื้นฐานเลยเนี่ยนะครับ อยากให้ อยากให้ผู้เรียนเนี่ยมีทักษะในการฟังแล้วก็พูดในเบื้องต้นในการสื่อสารกับอาจารย์ได้ เพราะว่าเราเนี่ยบรรยายเป็นจีนเกือบ เกือบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยในทุกรายวิชานะครับผมแล้วก็
โอ้ ถ้าบรรยายเป็นจีนอืม
ใช่ ก็เราจะมีการวัดข้อสอบ
ค่ะ
เอช เอส เค นะครับ 汉语水平考试 เนี่ยนะครับ โดยการ เอ่อ ถ้ามีข้อสอบที่สอบได้ในระดับ ห้า
อืม
เลยเนี่ย เราก็จะ waive อ่า เรื่องการสอบข้อเขียน สอบสัมภาษณ์อย่างเดียว แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราก็มีข้อสอบของเราที่เทียบเคียงกับข้อสอบ
อืม
เอช เอส เค ห้า ในการมาวัดในเบื้องต้นว่า ถ้าสมมุติว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์เราจะมีการปรับพื้นฐานในด้านใดบ้าง ครับผม
อืม
ในเบื้องต้นเกี่ยวกับ เกี่ยว เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้เรียนครับ
สมมติว่าเราจะสมัครแต่ว่าคะแนนเรายังไม่ถึง เอช เอส เค ห้า เนี่ย ก็จะสามารถทำข้อสอบแทน แล้วก็ เอ่อ สมมติว่าข้อสอบก็ยังไม่ผ่าน แต่มีเรียนปรับพื้นฐานไหมคะ
ใช่ มีครับผม มี มีในปรับพื้นฐาน สามถึงสี่ วิชานะครับที่เกี่ยวข้อง อืม
อืม โอเค งั้นก็ยังพอมีความหวังแสดงว่าคนแบบว่าพอมีพื้นฐานภาษาจีนอาจจะเคยพูดคุยที่บ้าน แล้วก็มีพื้นฐานอยู่บ้าง
ใช่ครับผมใช่
นะคะ โอเค
ใช่
แล้ว เอ่อ จริงๆแล้วถ้าเราเปรียบกำลังเปรียบเทียบอยู่ค่ะว่าเรียนจะเลือกเรียนภาษาภาษาจีนที่มหา มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย หรือว่าจะเลือกเรียนหลักสูตรภาษาจีนที่มหาวิทยาลัยอื่นๆของเราแตกต่างกับคนอื่นยังไงบ้างคะ
แน่